สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Teacher Nin นะคะ ตอนนี้อยู่ที่อู่เสี่ยอั๋นอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เราไม่ได้มา เป็นอาทิตย์เลยแหละ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์ต้องทำงานนะคะ ก็จะไม่มีไม่มีเวลามา ก็ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ก็จะมีเวลามา อันนี้ก็ไม่ได้มานาน น่าจะเสร็จไปหลายอย่างแล้ว เดี๋ยวจะพาเดินชมนะคะ น่าจะเพ้นลายเสร็จแล้ว กันชนยังนะคะ กันชนเขาน่าจะส่งมาให้ผิด อ่ะ คันนี้ก็สีเหลือง โอ้ย ร้อนเลย อ๋อ <laughs> เรียบร้อย คันเหลืองออกไป ตากแดดเต็มๆ มีคนขึ้นไปทำอะไรบนนั้นน่ะ นี่ก็นั่งกินขนม อืม อร่อยนะคะ แต่เป็นถุงสีขาวจะอร่อยกว่า อันนี้ซื้อมาผิด เดี๋ยวพาไปเดินดูนะคะ เอาเรียนจังเลย เออ ค่ะ เดี๋ยวพาไปเดินดู ไม่ได้มานานเหมือนกันนะเนี่ย อืม มีขวดยาคูด้วย เออ อืม เราไปดูฝาท้ายหน่อย เรายังไม่เห็นเลย อันนี้ก็อุปกรณ์ อีสานใต้ดำแต่ง อืม รถดั้มซิ่งดินด่วน dumptruck สวยนะ ช่างเขาทำได้สวยดีอะ อันนี้ก็แปะเลสนะคะ รอบๆ ปิดไปเยอะอยู่นะคะ โอ้ ข้างล่างก็แปะเลสด้วยนี่ อืม ตรงใส่ป้ายทะเบียนเนี่ย ตรงนี้เป็นทะเลทรายนะคะ แล้วก็จะเป็นอวกาศ ท้องฟ้า มีดาว ดาวเสาร์ แล้วก็มี สัญลักษณ์ YouTube แล้วก็ชื่อช่องรถดั้มซิ่งดินด่วน dumptruck นะคะ มีบันได แสดงว่าเขาเชิญชวนให้เราปีน อืม ลายอะไรเนี่ย ดราก้อนบอล ดัมซิ่งดินด่วน ย้อนแสงนิดนึงนะคะ อืม
ที่ออกแบบได้ แล้วก็รออีกครับ
เพชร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  อ่า ไม่กล้าลงไปกลัวออกยากนะคะ
จะโทษเหรอ ก็คือบางที่
อืม อันนี้ก็
ใช่
รถก็มีคนมารับไปแล้ว คน
ดู
สองเจ้ามั้งที่เห็นเสี่ยอันโพสต์นะคะ
เหนียวไหม
ที่เราเห็นจากคลิปก่อนๆเนาะ อันนี้ก็เจ้าของเขาก็มารับรถไปหมดแล้ว ก็เหลือที่ยังทำไม่เสร็จ อ่า คันนี้ คันนี้ คันนู้น โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูข้างล่างนะคะ เดี๋ยวขอลงบันไดก่อน อืม
ไอ้อันนั้นเป็นอะไรของเนี่ย ไปไป
ไม่มีใครอยู่เลยวันนี้ อันนี้ก็ไฟก็น่าจะยังไม่มาหรือเปล่า
ตอนดู
จะไม่ได้ใส่ราวไฟ
ฉันไม่ทำที่
เอ้ยใส่ราวไฟแล้วเหลือไฟ
ตอนแรกอ่ะ มันแดง
ดัมซิ่งดินด่วน
ไปดูว่ามันมีอะไรอยู่ ทางดูคู่เหรอใช่ดูคู่
ไปดูฝั่งโน้น
เราไปนู่นแล้วไป ยังไม่กล้าไปเองนะ ไม่ด้วยอะไร แกได้
ฝั่งนี้ก็เหมือนกันแหละ
เป็นเมตร
อืม
เราจะเรา
ละเอียด ไม่ได้มานานนี่
มันเสียเทพ
เสร็จไปเยอะเลยนะคะ
เทพเทพเทพทำ
เหลือกันชน
อยาก
เหลือสายไฟ
เดี๋ยวรอรอ
บังฝุ่น เหลือบังฝุ่นหลัง
ถ้าทำไม่เอาสักที
อันนี้หน้ากับกลางไปแล้ว
ไม่เหรอ รู้รู้ว่าเป็นเองเหรอ
ก็ประมาณนี้เนาะ จะไปดูคันนู้นหน่อยดีกว่า อันนี้มาคนละคันนะคะ ไม่ได้มาด้วยกันค่ะ นี่ คันนี้สีเหลือบ โอ้ เพ้น โดเรมอน สวยอะ ไม่กล้า คันนี้น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละ เพ้นลายแล้ว เสียงดังอีก คันนี้ฝาท้ายเพ้นลายอะไรนะ เดี๋ยวไปดูก่อน อืม สวยอะ โดเรมอน อืม โดเรมอนกับโนบิตะ วันนี้วันหยุดช่างหรือเปล่า ทำไมไม่มีช่างเลย บางคนเด็ดน่าจะของทางนี้
บอกให้ขาดบอก คือไม่ขาดสักทีเนี่ย เอ๊ะไม่เอาปูน
อ้าว
ก็ไม่มีคู่กันเลยเลย อีกอย่าง
อ่ะสวัสดีค่ะ เฮ้ย เฮ้ยเคยเจอตั้งแต่น้อยๆ นั้นรถเต็มเลยตรงนี้ นี่ก็เหลืออยู่ไม่กี่คันแล้ว แมคโครก็ขายนะคะ แมคโคร แต่ไม่รู้มีคนจองจองไปหรือยังนะ เอส เค ร้อยสี่สิบ Super เอ็กซ์ เอ็ม อู้ทุ่งนาตรงนี้สวยมากเลย อืม เขียวขจี ก็ประมาณนี้เนาะ ก็คืบหน้าไปเยอะอยู่ค่ะ วันนี้ช่างน่าจะไม่ได้ทำอะไรหรอกมั้ง เพราะว่า น่าจะไม่มีของหรือเปล่า หรือว่าเขามีธุระกันหรือเปล่านะคะ โอเคนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์นะคะ กด Subscribe กดกระดิ่งนะคะ เป็นกำลังใจให้กับช่อง Teacher Nin ด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะลงให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ